ยังไปนำ
สบายดีทุกคนวันนี้ค่อยกะ มาตะไฮแล้วกะ ซึ่งล้างตีนอยู่น้ำพาย มาเด้อทุกคนเด้อมาเบิ่งเด้อ
เฮ็ดคลิปนี่ล่ะ
มาเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ
ยังไปเดี๋ยวนี้
อย่าเฝ้า ล้างตีนก็ทุกคนอย่ามาก็เถอะ อย่ามาอย่ามาตะกล้อง อย่ามาเบิ่งอย่ามาเบิ่งตะกล้องมายืนอยู่หัน ล้างมือล้างตีนนี่ทุกคน
นี่บ่
เออ บรรยากาศทุกคน เย็นเด้อทุกคนนะ อยู่ทางนั้นเถอะ อยู่ทางโทรศัพท์มือเด้อ เออตายแล้วทุกคนเอ้ยตกน้ำเลยทุกคน โอ้ยตกน้ำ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 เลยทุกคนนะ ตกน้ำตกน้ำตกน้ำขาเปี้ยเลยทุกคน ไม้ผลิตทุกคนอะ เห็นแล้วบอกทุกคน ล้างนี่ ล้างตีน <laughs> มีล้างตีนค่ะเมื่อเมื่อแรงค่ะมันหนาวทุกคนนะต้องล้างมือ ล้างสักก่อนจากมือ คันเขาล้างมือแต่หายนะ มือเทินเขาอาบน้ำมาแค่เด้ นี่ก็ยังอาบอยู่บ่ได้เอาเครื่องเป็นมาเป็นนี่ พัดตีนสักก่อนทุกคน บ๊ายบายเลยทุกคนเด้อ เดี๋ยวสิมาเบิ้ง
พอแล้วมั้ง
ล้างตีนก็ หอยกับมีทุกคนนะ
อ่ะได้เลยบ่
น้ำก็มีบ่อนทุกคน อืม งาม
ไป
นี่นี่ทุกคนนี่ หอย หอยปังทุกคน หอยปังฟูสลานอยู่ทุกคน ตัวหอยได้เลยนะ อยู่น้ำเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ